พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณดินแกมมอน นอร์ทคาโรไลนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าพระองค์อยู่ที่ไหน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ หนึ่งถึงห้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ ห้า แต่ท่านถูกบาดเจ็บ เพราะความทรยศของเราทั้งหลาย ท่านฟกช้ำ เพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้น ตกแก่ท่าน ที่ท่านต้องฟกช้ำนั้น ก็ให้เราหายดี คุณดินแกมมอนเป็นพยานว่า
พระเจ้าพระองค์อยู่ที่ไหน ผมคำถามนี้ครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี อุบัติเหตุทางรถยนต์อันน่าสยดสยอง โอกาสรอดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ยังอยู่ที่นี่อย่างอัศจรรย์ ตอนนี้ในวัย หกสิบ ปีเศษ ผมพบว่าเป็นเรื่องปกติที่เห็นพระราชกิจของพระเจ้าในชีวิตของผม ผมเติบโตในครอบครัวคริสเตียน ทำงานรับใช้ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี และเป็นคริสเตียนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อผมยังเด็ก ผมเข้าใจผิดคิดว่าการเป็นคริสเตียนทำให้ผมได้รับการปกป้องจากความทุกข์ แต่นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริง มันเป็นเป็นความจริงสำหรับพระคริสต์ แต่ไม่เป็นความจริงสำหรับผู้ที่ติดตามพระองค์ เมื่อผมมองดูชีวิตของผม ซึ่งรวมถึงการผ่าตัดหลายครั้ง และโรคภัยไข้เจ็บทางร่างกาย คนที่มองดูชีวิตของผมอาจเข้าใจผิดคิดว่า พระเจ้าอยู่ห่างไกลผม แต่นั่นคือการมองผิดไป ผมได้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าในพระราชกิจของพระองค์ เมื่อศัลยแพทย์เปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย เมื่อแผนการการรักษาเปลี่ยนไป และเมื่อการผ่าตัดแสดงผลที่แตกต่างอย่างมากจากการเอ็กซเรย์ พระเจ้าทรงสถิตด้วยการสนับสนุนของเพื่อนๆ และครอบครัวที่อธิษฐานและให้กำลังใจ พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยณที่นั่นตลอดมา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับข้าพเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับสถานการณ์ณเวลานั้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ศัลยแพทย์ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงได้ยินเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงสถิตอยู่ท่ามกลางผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหง และกับคนเหล่านั้นที่ป่วยทั้งร่างกายและจิตใจ ด้วยการเล้าโลมใจด้วยความรักของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ